การวางตัวที่ดีเป็นหนึ่งในทักษะสำคัญที่ช่วยสร้างเกียรติ และเสน่ห์ในสังคมได้อย่างยั่งยืน มันไม่เพียงแค่เกี่ยวกับการแสดงออกทางภายนอกเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงจิตใจ และความคิดของบุคคล การวางตัวที่ดีเริ่มต้นจากการรู้จักตนเอง และรักษาความเป็นตัวเอง เมื่อเรารู้จักตัวเองดีพอ เราจะสามารถแสดงออกได้อย่างมั่นใจ และเหมาะสมในทุกสถานการณ์ การมีท่าทีที่เหมาะสม และมีมารยาทในการพูดและการกระทำ เป็นสิ่งที่สามารถสร้างความประทับใจให้กับผู้คนรอบข้าง เริ่มจากการฟังผู้อื่นอย่างตั้งใจ และแสดงความเคารพต่อความคิดของพวกเขา การฟังไม่ใช่แค่การไม่ได้พูดอะไร แต่คือการเปิดใจรับฟัง และเข้าใจความคิดเห็นของผู้อื่น เมื่อเรามีท่าทีที่เปิดกว้างและให้เกียรติผู้อื่น มันจะสร้างภาพลักษณ์ของคนที่มีเสน่ห์ และน่าเคารพในสังคม นอกจากนี้การวางตัวที่ดีเกี่ยวข้องกับการรู้จักเลือกคำพูดที่เหมาะสม คำพูดที่เราพูดออกไปสะท้อนถึงบุคลิก และทัศนคติของเรา การใช้คำพูดที่สุภาพ และไม่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกไม่ดี เป็นสิ่งที่ช่วยสร้างความเคารพจากผู้อื่น และทำให้เราเป็นที่รักในสังคม การรักษาคำพูดที่ให้ไว้และปฏิบัติตามสัญญา เป็นการแสดงถึงความจริงใจ และความเคารพต่อผู้อื่น ในขณะเดียวกันการรักษาความสงบในสถานการณ์ที่ท้าทาย ก็เป็นการแสดงถึงความมั่นคง และความสามารถในการควบคุมอารมณ์ คนที่สามารถจัดการอารมณ์ได้ดี มักได้รับความเคารพจากผู้อื่น เนื่องจากพวกเขาดูเป็นคนที่มีสติและมั่นคงในตัวเอง การแสดงออกถึงความถ่อมตน ก็เป็นส่วนสำคัญของการวางตัวที่ดี เมื่อเรามีความสำเร็จหรือความสามารถในบางด้าน การไม่โอ้อวดหรือทำตัวดุดัน จะทำให้คนรอบข้างเคารพในความสำเร็จของเรา และยังทำให้เราดูเป็นคนที่มีความนอบน้อม การมีความรับผิดชอบในทุกสิ่งที่ทำ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือการดูแลคนรอบข้าง จะทำให้เราได้รับความเชื่อมั่น และเคารพจากผู้อื่น การทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าเราเป็นคนที่สามารถพึ่งพาได้ จะเสริมสร้างเกียรติในตัวเรา และทำให้เราได้รับความรัก และความเคารพในสังคม การรักษาความสัมพันธ์ที่ดีด้วยความสุภาพ และการให้เกียรติผู้อื่น ยังเป็นกลยุทธ์ที่สำคัญในการวางตัวที่ดี ไม่ว่าจะเป็นการทักทายอย่างสุภาพ การแสดงความขอบคุณหรือการให้กำลังใจผู้อื่นในเวลาที่พวกเขาต้องการ สิ่งเหล่านี้จะช่วยเสริมสร้างเสน่ห์ และสร้างความสัมพันธ์ที่ดี นอกจากนี้การเปิดใจยอมรับความแตกต่างและความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นความคิดความเชื่อหรือวิถีชีวิต จะช่วยให้เรามีความยืดหยุ่นในการวางตัวในสังคม ทำให้เราไม่เพียงแต่ได้รับความเคารพจากผู้อื่น แต่ยังสามารถสร้างเสน่ห์ที่แตกต่างและหลากหลาย การวางตัวที่ดีไม่จำเป็นต้องแสดงออกเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่คือการแสดงออกด้วยความจริงใจ และการเคารพผู้อื่นอย่างสม่ำเสมอ เมื่อเราสามารถแสดงความเคารพและความเข้าใจ ในทุกๆสถานการณ์ เราไม่เพียงแต่จะได้รับความเคารพจากผู้อื่น แต่ยังสามารถสร้างเสน่ห์ที่ยั่งยืนในสังคมได้ การวางตัวที่ดีในสังคมยังเกี่ยวข้องกับการรักษาความสมดุลระหว่างการเป็นตัวของตัวเอง และการแสดงออกให้เหมาะสมกับสถานการณ์ การรู้จักปรับตัวให้เข้ากับบริบทต่างๆ โดยไม่สูญเสียตัวตน จะทำให้เรามีเสน่ห์ที่สะท้อนถึงความเข้าใจ และความเคารพในผู้อื่น ในสังคมที่มีความหลากหลายการรู้จักฟัง และเข้าใจความคิดของผู้อื่น จะทำให้เราสามารถประสานความแตกต่าง และสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าได้ การให้ความสำคัญกับการมองเห็น และเข้าใจมุมมองของผู้อื่น ช่วยทำให้เราวางตัวได้ดี และสามารถสร้างเสน่ห์ได้อย่างแท้จริง การให้ความเคารพต่อความเป็นส่วนตัวของผู้อื่น และการรักษาพื้นที่ส่วนตัวในการติดต่อสัมพันธ์ จะช่วยให้เราไม่ไปละเมิดขอบเขตของคนอื่น และจะสร้างภาพลักษณ์ของคนที่มีความเข้าใจและเคารพ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือการใช้เวลาอย่างมีคุณค่า การให้ความสำคัญกับการจัดการเวลา และการทำสิ่งต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่เพียงแค่ทำให้เราเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ แต่ยังทำให้คนอื่นเคารพในความตั้งใจ และความมุ่งมั่นของเรา การรักษาความมั่นคงทางอารมณ์ในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือชีวิตส่วนตัว ช่วยสร้างความเคารพในตัวเรา เพราะมันแสดงถึงความสามารถในการจัดการกับอารมณ์และความเครียด การเป็นผู้ให้และการแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้กับผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทน จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และทำให้เราได้รับการยอมรับ และเคารพจากคนรอบข้าง การทำให้คนอื่นรู้สึกว่าพวกเขามีค่าและสำคัญ เป็นอีกวิธีที่ช่วยสร้างความเคารพและเสน่ห์ในตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นการแสดงความสนใจในสิ่งที่พวกเขาพูด หรือการให้การสนับสนุนในยามที่พวกเขาต้องการ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนในทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงานหรือในชีวิตส่วนตัว เป็นสิ่งที่มีความสำคัญในการวางตัวที่ดี เมื่อคุณสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและเป็นมิตร จะทำให้คุณได้รับความเคารพ และสร้างเสน่ห์ในสังคมได้อย่างยั่งยืน การรักษาความเรียบร้อยในการแสดงออก ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวการพูดจา หรือการแสดงออกในที่สาธารณะ จะทำให้คนมองคุณในแง่บวก และได้รับความเคารพในฐานะที่มีการจัดการตนเองที่ดี การรู้จักทำตัวให้เข้ากับกลุ่มคนต่างๆได้อย่างเหมาะสม จะทำให้คุณสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และมีเสน่ห์ในสังคมได้ การแสดงความซื่อสัตย์และความจริงใจในทุกการกระทำจะทำให้คุณได้รับการเคารพจากผู้คนในสังคม เมื่อคนรู้ว่าเราคือคนที่สามารถเชื่อถือได้ และเรามีความจริงใจในการกระทำ มันจะสร้างความน่าเคารพที่ยั่งยืนในทุกๆการติดต่อสัมพันธ์ การมีทัศนคติที่บวก และการไม่มองโลกในแง่ลบ เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ในการวางตัวที่ดี เมื่อเรามีทัศนคติที่ดี และเต็มไปด้วยพลังบวก มันจะส่งผลให้คนรอบข้างรู้สึกถึงความอบอุ่น และความเป็นมิตร คนที่มีทัศนคติที่ดีมักจะสามารถเผชิญกับปัญหาได้อย่างมั่นใจ และมักจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น การแสดงความเคารพในเวลาที่ผู้อื่นต้องการพื้นที่ส่วนตัว และให้เกียรติในความเป็นส่วนตัวของแต่ละบุคคล จะทำให้เราได้รับความเคารพจากคนรอบข้างในระยะยาว การเคารพในสิทธิ์ของผู้อื่น และไม่เข้าไปในพื้นที่ส่วนตัวของพวกเขา จะทำให้คุณดูเป็นคนที่มีมารยาทและเคารพในความเป็นส่วนตัวของคนอื่น การสร้างเสน่ห์ที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องแสดงออกด้วยการกระทำที่ยิ่งใหญ่ แต่เป็นการแสดงความจริงใจในสิ่งเล็กๆ ที่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกดี ไม่ว่าจะเป็นการพูดคำขอบคุณ หรือการแสดงท่าทีที่อบอุ่น สิ่งเหล่านี้จะช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์ของคนที่มีเสน่ห์ในสังคม การให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือผู้อื่นในยามที่พวกเขาต้องการ จะทำให้คุณได้รับความเคารพจากคนรอบข้าง ไม่เพียงแค่ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่ยังช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง และยั่งยืนในอนาคต การมีความอดทน และการไม่รีบร้อนในการตัดสินใจ เป็นสิ่งที่จะทำให้คุณดูเป็นคนที่มีสติ และสามารถคิดอย่างรอบคอบ การตัดสินใจอย่างมีสติจะทำให้ผู้อื่นเคารพในความสามารถในการแก้ปัญหา และรู้สึกมั่นใจเมื่อมีคุณอยู่เคียงข้าง การทำตัวให้มีความยุติธรรม และไม่เลือกปฏิบัติ เป็นอีกหนึ่งวิธีในการสร้างเกียรติ และเสน่ห์ในสังคม การรักษาความเที่ยงตรง และการปฏิบัติต่อทุกคนอย่างเท่าเทียม จะทำให้คุณเป็นที่เคารพในหมู่คนรอบข้าง โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่มีความท้าทายหรือความขัดแย้ง การมองหาจุดร่วม และการเข้าใจในความแตกต่างระหว่างบุคคล จะช่วยให้คุณมีเสน่ห์ในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น การให้คำปรึกษาหรือคำแนะนำในเวลาที่เหมาะสม จะทำให้คนรู้สึกถึงความเข้าใจ และความพร้อมในการสนับสนุน และมันจะช่วยสร้างความเคารพในตัวคุณจากผู้อื่น สุดท้ายการแสดงความรับผิดชอบในทุกการกระทำและการตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นการยอมรับข้อผิดพลาด หรือการปฏิบัติตามสัญญาที่ให้ไว้ เป็นสิ่งที่จะสร้างภาพลักษณ์ของคนที่มีความซื่อสัตย์และเคารพในตัวเอง คนที่มีการปฏิบัติตามคำมั่นสัญญา จะได้รับความเชื่อมั่นและเคารพจากผู้อื่น การวางตัวที่ดีจึงไม่เพียงแค่การแสดงออกในภายนอก แต่เป็นการสร้างความเชื่อมั่น และความเคารพในความสามารถของตัวเอง และในเวลาเดียวกันก็ทำให้เราสามารถสร้างเสน่ห์ในสังคมได้อย่างแท้จริง การมีความรับผิดชอบต่อสิ่งที่ทำและคำพูดที่ออกไป เป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นที่เคารพในสังคม เมื่อเราแสดงถึงความตั้งใจ และการปฏิบัติที่สอดคล้องกับคำพูด มันจะทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าเราคือคนที่พึ่งพาได้และไว้ใจได้ การทำสิ่งต่างๆด้วยความทุ่มเท และไม่หวังผลตอบแทน แสดงให้เห็นถึงความจริงใจ และความเมตตาที่มีต่อผู้อื่น สิ่งเหล่านี้จะทำให้เราได้รับการยอมรับในฐานะคนที่มีคุณค่า การทำตัวให้เหมาะสมกับสถานการณ์ และให้เกียรติผู้อื่น คือสิ่งที่ช่วยให้เราสามารถสร้างภาพลักษณ์ที่ดีในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมงานสังคมการพูดคุย หรือการมีปฏิสัมพันธ์ในที่ทำงาน การมีความมั่นคงทางอารมณ์ และการทำตัวให้เยือกเย็นในยามวิกฤต จะช่วยให้เรากลายเป็นคนที่คนอื่นสามารถพึ่งพาได้ในสถานการณ์ยากลำบาก การแสดงความเข้าใจ และการให้ความสำคัญกับคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นการแสดงความเคารพหรือให้ความช่วยเหลือ จะช่วยสร้างเสน่ห์ และทำให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีในสังคม การให้ความสำคัญกับความเป็นอยู่ของคนรอบข้าง และการแสดงออกถึงความห่วงใยในยามที่พวกเขาต้องการความช่วยเหลือ จะทำให้เราเป็นคนที่น่ารัก และเป็นที่เคารพในสังคม ในทางกลับกันการไม่แสดงออกอย่างเห็นแก่ตัว และการรักษาความถ่อมตน จะทำให้คนรอบข้างเคารพในตัวเรามากขึ้น เมื่อเราทำตัวให้เข้ากับสถานการณ์ และไม่ทำให้ใครรู้สึกไม่สบายใจ เราจะสามารถสร้างเสน่ห์ที่มีคุณค่าในสังคมได้อย่างแท้จริง การมีความยืดหยุ่นในการปรับตัว และการรักษาความสัมพันธ์ที่ดี จะทำให้เราดูเป็นคนที่เข้ากับผู้อื่นได้ง่าย และสามารถสร้างความเคารพจากทุกคนได้ในทุกสถานการณ์ การแสดงออกถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเอง และการไม่หยุดพัฒนาความสามารถจะทำให้เราได้รับความเคารพ เพราะมันแสดงให้เห็นว่าเราเป็นคนที่ไม่หยุดยั้งในการเติบโต การมีทัศนคติที่พร้อมเปิดรับความคิดเห็น และข้อเสนอแนะจากผู้อื่น จะช่วยให้เราเรียนรู้และเติบโตอย่างต่อเนื่อง และยังสร้างภาพลักษณ์ของคนที่มีความยืดหยุ่น และพร้อมพัฒนา การวางตัวที่ดีคือการแสดงออกถึงความเป็นมิตร และความเคารพในทุกๆการกระทำ มันคือการทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าพวกเขามีค่าและสำคัญ เมื่อเราสามารถสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับตัวเอง และทำให้คนอื่นรู้สึกดี มันจะช่วยเสริมสร้างเสน่ห์ และความเคารพที่ยั่งยืนในสังคม การรักษาความสม่ำเสมอในการแสดงออกและการกระทำเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ในการวางตัวที่ดี เมื่อเราสามารถรักษามาตรฐานในการทำสิ่งต่างๆให้คงที่ และไม่เปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ มันจะทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าเราคือคนที่มีหลักการ และสามารถพึ่งพาได้ การรักษาความสม่ำเสมอนี้ไม่เพียงแค่ในเรื่องของการทำงาน แต่ยังรวมไปถึงการรักษาความสัมพันธ์ และการปฏิบัติต่อตนเองและผู้อื่น การมีสติและการแสดงความอดทน เป็นสิ่งที่จะทำให้เราวางตัวได้ดีในทุกสถานการณ์ การไม่รีบร้อนหรือโกรธในสิ่งที่ไม่สำคัญ จะทำให้เราดูเป็นคนที่สามารถควบคุมอารมณ์ และมีความคิดที่รอบคอบ การใช้ภาษากายอย่างเหมาะสม จะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจ และความเชื่อมโยงกับคนรอบข้าง การใช้ภาษากายที่เปิดเผยและเป็นมิตร จะทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าเราเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่าย และทำให้เราได้รับความเคารพจากพวกเขาในที่สุด การเข้าใจในความสำคัญของเวลา การวางตัวที่ดีเป็นกลยุทธ์สำคัญในการสร้างเกียรติ และเสน่ห์ในสังคม ไม่เพียงแค่การกระทำที่ดูดีในสายตาคนอื่น แต่ยังเกี่ยวข้องกับการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและยั่งยืน การวางตัวที่ดีเริ่มต้นจากการให้เกียรติผู้อื่นเสมอ ไม่ว่าผู้คนนั้นจะอยู่ในสถานะไหน หรือมีความคิดเห็นที่แตกต่างจากเรา การรับฟังและเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น ทำให้เราเป็นคนที่มีเสน่ห์ และได้รับความเคารพ การพูดจาด้วยความสุภาพและให้เกียรติผู้อื่น เป็นสิ่งที่ช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีในสังคม การมีมารยาทที่ดีในการพบปะผู้คน เช่นการทักทายอย่างเหมาะสม หรือการขอโทษเมื่อทำผิดพลาด ทำให้เราดูมีความน่าเคารพ และเป็นคนที่น่าคบหา การแสดงออกถึงความเมตตาและความเข้าใจ ช่วยให้เรามีเสน่ห์ที่ยั่งยืนในทุกๆความสัมพันธ์ ในทางกลับกันการเป็นคนที่มีความเคารพต่อตนเอง ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่จะช่วยให้เราได้รับเกียรติจากผู้อื่น การรักษาความมั่นคงในตัวเอง และยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง ช่วยเสริมสร้างความนับถือและความเคารพจากผู้อื่น การมีอารมณ์ขันที่ดี และการไม่ซีเรียสมากเกินไป ช่วยให้เราดูเป็นคนที่เข้าถึงได้และน่าสนุก สุดท้ายการวางตัวที่ดีคือการเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ และไม่ทิ้งคำพูดหรือคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ ทั้งหมดนี้เป็นกลยุทธ์ในการสร้างเกียรติและเสน่ห์ ที่ไม่เพียงแค่ทำให้เราเป็นที่รักในสังคม แต่ยังช่วยให้เรามีความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน และเต็มไปด้วยความเคารพ